อุ๊ย เห็ดอะไรเต็มบ้านเลย นู่นก็มี นู่นก็มีเป็นสวนเลย นู่นก็มี โอ้ เต็มไปหมด
Stora.
จูล่าใหญ่มากเลยเหรอลูก ซ้ำ <laughs> ฮะ
เอามาพาป่ะ
กินได้ไหมนะ
ฮะ
เหมือนเราเคยแกงเลย มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ เห็ดเผิ่ง เห็ดผึ้ง
อะไร
อุ๊ย ที่มันเป็นเมือกเมือกข้างบนเนาะ เนี่ย อันนี้แก่แล้ว แกงเหมือนมันจะอร่อยเลย เหมือนแม่เคยกินนะ ไม่แน่ใจ ต้องถามผู้รู้อีก <laughs> นะ เหมือนที่แกงแล้วมันจะเป็นกรุบกรุบหรือเปล่า เดี๋ยวต้องถาม เต็มไปหมดเลย เก็บเล่นเลยจุลิน
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห เราจะไปดูในสวนอีก อ๋อ จะถือเหรอคะ อ๋อ จับมือ อ๋อ จะถือถุง โอ้โห เราจะทำการไปดูเห็ดในสวนเรากันนะคะ อุ๊ย อุ๊ย
สบาย
เห็ดเผิ่งน้อย เต็มเลย แต่เราจะไปหาเห็ดผึ้งใหญ่กันนะคะ เก็บเล่นเก็บถิ่ม <laughs> เดินเข้าไปข้างในไปดูเห็ดผึ้งใหญ่กันสิว่ามีหรือเปล่า เดินไปเลย โอ้โห เห็ดอะไรไม่รู้ <laughs> เต็มไปหมดเลย
มา
เต็มสวนเลยค่ะ แต่เราก็จะผ่านนะคะ <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้จัก ไม่ใช่เซียนเห็ดนะคะ เห็นว่าสวยงาม
สวย
สวยสวยค่ะ โอ้ สวยจริงๆ สวยสวย แต่เราก็ผ่านเดินต่อไป สวยสวย มามามา <laughs> นี่แหละผลไม้ป่าที่มาเก็บกันนะคะ หมากแดงเพิ่นเอิ้นหมากแดงหมากดำที่เกิดเองตามธรรมชาติก็จะต้นประมาณนี้ ไม่ใหญ่เลย เล็กๆประมาณนี้แหละค่ะ สองแม่ลูก สองแม่ลูกเดินป่านะคะ เดินหาเห็ด โอ้ เดินหาเห็ดกันนะคะ อยู่ที่บ้านสวนของเรา สวนแถวบ้านนี่แหละค่ะ สวนสนหรือว่าป่าเห็ดนั่นเอง คายูวานคือหายากแท้แถวนี้แหม คายูวานก็คือเห็ดเผิ้งใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ ดอกเดียวสองดอกนี่แกงอิ่มเลย <laughs> แต่ตอนนั้นเราก็เห็นอยู่ เห็นแต่ว่ามันแก่แล้ว มันขึ้นแบบแป๊บเดียวแล้วมันก็หายไปนะคะ โตเร็วมาก คายูวาน เดินสูดบรรยากาศสดชื่นจากธรรมชาติ ที่บ้านสวนน้องจูลีนค่ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เต็มเลย เห็ดชนิดนี้ เยอะมาก นี่คือเห็ดอะไรสีสวยจังเลย ดูเพื่อความสวยงาม <laughs> เสร็จแล้วเราก็ผ่านไป <laughs> ลูกสวยมาก บางที่ก็เกิดเยอะ บางที่ก็เกิดน้อยแล้วแต่ผู้ใดสิพ้อป่า แจสมินอยู่บ้าน ไป กลับบ้านไปหาแจสมิน เราไม่เจอเห็ด <laughs> เห็ดที่เราต้องการ แต่เราเจอเห็ดหลากหลายมาก เห็ดที่เราต้องการไม่เจอเลย เก่งมากน้องจูลีนเดินป่ากับแม่ ไม่ให้แม่อุ้มเลย อุ้ย ดูปิ๊ก โอ้ย อ่ะ เดินดีๆ อุ้ย เห็ดใหญ่ น้องจูลีนมาดูเห็ดใหญ่ น่าจะเป็นเห็ดผึ้งทราย นะจ๊ะ Stop, stop, stop. Stop, stop, stop. อันนี้น่าจะเป็นเห็ดผึ้งทรายนะคะ หรือว่าผึ้งขาลายนะ ป๊าด อุ้ย สตูละ
ฮะ มา มา
ไป ที่เราเจอเป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ ดอกเดียวแบบว่าแกงอิ่ม แต่ว่าดอกนี้แก่แล้ว เราจะเอาไปไว้สวนเราให้เขากระจายพันธุ์ไปอีก ถึงบ้านสวนเราแล้ว
Hej, pappa.
Hej, pappa. Hej, pappa.
Jasmin vakna.
จัสมิน vakna. จัสมินตื่นแล้ว น้องจูลีนบอก ไป Gå till Jasmin. อ่ะ เดินไปเลยค่ะ ไปดูสิ พี่ตื่นแล้ว ไปรับพี่หน่อยสิ
Pappa. It is time.
Hon saknar pappa och Jasmin. Saknar dig!
อ๋อ Saknar Jasmin och pappa. โอ้
Pappa, hitta.
เดินป่าแค่นี้ Hon är duktig går själv. Inte mamma bära. Mamma inte bära.
Oh, duktig.
ตื่นแล้วล่ะพี่
Hej พี่
แม่กับน้องไปเดินป่าเก็บเห็ดมา โอ้ จูลีน Saknar pappa och Jasmin.
Oj.
มีอะไรมาฝาก Stora svamp. เดี๋ยว <laughs> เอาไปปลูกในป่าในสวนเราต่อนะคะ
Mamma, nu är sönder svamp så.
Ja, ingen fara, bara kasta.
Pappa, pappa. Pappa.
ไปเล่นกระโดดกันค่ะ อ๋อ เดี๋ยวต้องกวาดอันนั้นออกก่อนใบสนนะลูก เดี๋ยวแม่กวาดให้แป๊บหนึ่ง
Okej, kul alltså.
โอ้ย Akta, akta. อ่ะ hoppa, hoppa. Hoppa i sängen, hoppa i sängen.
Och stå upp. Då hoppa. Så jag menar träna.
อ่า Träna. โอ้โห โอ้โห กระโดดสูงจังเลยจู โอ้ย hög. โอ้พี่ hög มาก สูงมากเลย บรรยากาศดีมากนะคะ
Men och hoppa som stora som pappa.
โอ้โห กระโดดสูง เหมือนพ่อเลย โอ๊ย
แล้วเหมือนแม่เลย
อื้อหือสนุกสนานกันใหญ่
Hög.
Hög โอ้ย hög จริงๆ แล้ว โอ้โห Akta dig. ไป เอาเลนไป สู้